สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยายจ๋าจะมาพาทำลูกชิ้นหมูเนาะลูกชิ้นหมูของยายจ๋าก็ หมูนะคะยายจ๋าจะใช้สูตรใส่ตู้แข็งเนาะ45 นาทีเขาก็จะเป็นน้ำแข็งนะคะเย็นๆเนาะ เดี๋ยวเรามาลงเครื่องกันเลยจ้าวันนี้ทำ1 กิโลนะคะบอกว่า เคล็ดลับใส่ตู้แข็งเพราะเวลาปั่นลูกชิ้นเขาจะให้ใส่น้ำแข็งเนาะแต่ยายจ๋าจะไม่ใส่น้ำแข็งนะคะ ให้เป็นหมูแช่ตู้แข็งเท่านั้นเนาะ หนึ่งนะคะรสดีเนาะ1 ช้อน กับอีกนิดนึงนะคะ กระเทียมเนาะ กระเทียมยายจ๋าไม่มีกระเทียมผงนะคะใส่กระเทียม2 กีบเนาะเพราะว่าเด็กๆกินด้วยนะคะ แล้วพริกไทย พริกไทยนิดนึงนะคะเดี๋ยวเด็กๆเผ็ดเนาะ แล้วนี่คือแป้งฟูนะคะผงฟูขาดไม่ได้เนาะ ผงฟูใส่1 ซองเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ก็คือแป้งข้าวโพดนะคะ แป้งข้าวโพด2 ช้อนเนาะ วันนี้ไม่มีแป้งมันยายจ๋าจะใส่แป้งข้าวโพดดูนะคะ ลองดูเนาะ2 ช้อน ส่วนผสมก็จะมีเกลือพริกไทยรสดีนะคะ ผงฟูแล้วก็แป้งข้าวโพดเดี๋ยวเรามาปั่นกันเลยจ้า หลังจากปั่นเสร็จแล้วนะคะแล้วก็มานวดเนาะนี่ดูความเหนียวนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาปั้น กันเลยเนาะ น้ำต้มเริ่มจะอุ่นๆนะคะจะไม่ให้เดือดเนาะ เริ่มร้อนขึ้นแล้ว เรามาปั้นกันเลยนะคะ ช้อนจุ่มน้ำเย็นนะคะจะไม่ให้ติด ต้มทิ้งไว้สักพักนะคะ รอให้มันสุกเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาตักน็อกน้ำเย็นค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ